สวัสดีครับน้องชายโอ้กำลังวุ่นเลย
สวัสดีครับผม ครับ
ได้ข่าวแว่วๆว่าชกช่อง7ดิ
ครับผม
เราเคยชกช่อง7มาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่พอได้ยินข่าวเฮ้ยจะได้ชกช่อง7
ก็รู้สึกดีใจครับก็ในใจก็เคยอยากชกช่องเจ็ดอยู่แล้วครับ
คือถ้าจะพูดก็ไม่ผิดว่านักมวยส่วนใหญ่ก็มีความฝันอยากจะชกช่อง 7เพราะว่าแฟนมวยทั้งประเทศส่วนใหญ่ก็จะดูมวยรายการนี้
ใช่ครับ ครับผมใช่สองสัปดาห์
โอ้โหเจอกับใครทราบยังครับ
เพชรภูไทยครับ
เพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือ
ใช่ครับผม
โอ้โหเพชรภูไทยนี่น่าจะเป็นรุ่นน้องเราเนาะ
รุ่นน้องครับรุ่น
หลังๆน้องเขาสดมาก
สดครับ
กังวลเลยไหมอ่ะ
<laughs> ไม่ครับ
แข็งแรงด้วยรูปร่างดีด้วยแล้วก็อาวุธค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยพักหลัง
ครับใช่ครับแล้วน้องใหญ่ครับ
ใหญ่นะน้ำหนักเท่าไหร่ครับที่ชกกัน
ก็เห็นตั้งไว้132ครับ
ตั้งไว้132มีปัญหาไหมครับน้องหยุดไปแบบนี้เรื่องน้ำหนัก
ก็มีปัญหาก็ขอน้องไว้133ครับเพราะอีกอย่างผมก็ไม่ชก5 เดือนครับ
ไม่ได้ชก5 เดือนแล้วชกกลางวันล่าสุดเมื่อไหร่จำได้ไหมเขี้ยวพยัคฆ์ปะ
ใช่ เขี้ยวยักษ์ครับใช่
ที่ช่อง 3นะ
ช่องสาม
วันนั้น หนักใจอะไรไหมครับเจอกับเพชรภูไทย
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับก็ เขาก็สดก็เราก็อย่าประมาทน้องครับเพราะหนึ่งเขาใหญ่
น้องเขาสดก็จริงแต่ว่าพี่ก็เก๋าอะน้องอะไรประมาณเนี้ยนะ เราชกมวยมากี่ปีแล้วน้องตั้งแต่เริ่มเลยเริ่มชกมวยตอนอายุเท่าไหร่
ก็ชกแต่6 ขวบครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
23ครับ
23 6 ขวบก็17 ปี เบื่อยัง
ก็ยังครับตอนนี้ยังครับ
ค่าตัวเท่าไหร่แล้วรับสูงสุดไว้เท่าไหร่ชก
ก็150,000ครับต่อยเขี้ยวยักษ์ครับ
150,000กับเขี้ยวยักษ์ที่ช่อง3 ที่
ที่สุวรรณเตมีครับ
สุวรรณเตมีวันนั้นตีนเดียวจริงๆนะชิงจังหวะมันมาก แต่ว่ามาที่ช่อง3อีกครั้งหนึ่งก็พลาดท่าไปนะไม่เป็นไรแต่ว่าวันที่21นี้เจอเพชรภูไทย
ครับผม
เชื่อว่าแฟนมวยหลายๆคนเนี่ยโมเมนตัมเขาน่าจะอยู่ที่เพชรภูไทยเพราะว่าเขาชกช่อง7เป็นประจำชกออกตู้เป็นประจำ
ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
ขณะเดียวกันเราเนี่ยเป็นมวยระดับ5ดาวระดับเกรดเอก็จริงแต่ว่าชื่อบางทีในโลกออนไลน์แฟนมวยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ใช่ครับ ชกไปบางคนไม่น่ารู้จักเลยครับ
รู้สึกไงบ้างเราก็มวยเงินแสนค่าตัวตั้ง150,000นะดังกว่านักมวยดังๆบางคนอีก
ครับ
รู้สึกไงบ้าง
ก็ ก็ถึงบอกกับบางครั้งก็อยากชกช่อง7ด้วย
เพื่อให้แฟนมวยได้เห็นมากขึ้น
ใช่ให้ได้รู้ว่าครับว่า เราชกสไตล์ไหนเนี่ยเช่นวันที่21เนี้ย
ครับ
ประกบมาบางคนก็ไม่รู้เลยครับต่างบ้านว่า
ลำน้ำมูลเล็กคือใคร
ใช่ครับ
เอ้ยมาจากไหน
ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับเพราะว่าแฟนมวยในโลกออนไลน์เนี่ยหลักๆส่วนใหญ่ก็จะโฟกัสไปที่มวยไทย7สี
ใช่ครับ
อย่างรายการเวทีมาตรฐานเวทีล่ำเนินหรือว่าศึกใหญ่ๆไม่ค่อยได้เห็นเพราะมันไม่มีถ่ายทอด
อย่างยกตัวอย่างอย่างสแกงามกับผมอาจจะสแกงามดังกว่าก็ได้ ดูเดือดช่อง7
<laughs> ใช่ใช่ใช่แล้วตั้งความหวังอะไรครับกับการชกช่อง7ครั้งแรก
ก็ตั้งใจครับไฟนี้แต่ตอนนี้ยังเคี้ยวหนักไม่ได้ครับยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่ว่าจะน้ำหนักอะไรก็แล้วแต่ถ้าสรุปแล้วได้ชกจริงๆ
ครับ
ตั้งเป้าไว้ไงบ้างครับ
ก็ตั้งใจสูงกับไฟนี้เพราะว่าอีกอย่างก็คนดูทั่วประเทศด้วยก็อยากตั้งใจ
อยากพิสูจน์อยากโชว์ผลงาน
ให้มากที่สุดครับอยากพิสูจน์ครับใช่ครับ
เอาแบบว่าครั้งแรกแล้วแฟนมวยจำได้เลยอ๋อลำน้ำมูลเล็กคนนี้นี่เอง
ครับ
อะไรประมาณนี้ตอนนี้สภาพร่างกายเป็นไงบ้างถึงไหนละ
ก็ตอนนี้ทำร่างกายมา10 กว่าวันแล้วครับก็
10 กว่าวัน
ถือว่าเริ่มเข้าที่แล้วครับ
ก็เชื่อว่าอีก10วันที่เหลือเนี่ยน่าจะเร่งจนเข้าที่เข้าทาง
ครับ ได้ครับ
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ลำน้ำมูลหน่อย
ก็ฝาก FC ของผมด้วยครับถ้าน้ำหนักลงตัวก็ไม่น่ามีปัญหาก็คงจะได้ชกครับก็ฝากให้แฟนมวยทุกคนช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับครั้งนี้ก็ตั้งใจเป็นพิเศษครับเพราะออกทีวีช่อง7ครับ
ครับผมก็ขอให้โชคดีครับกับการประเดิมชกช่อง7สีครั้งแรกขอบคุณมากครับน้องขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ